สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านครับวันนี้พาทุกท่านไปทำการเปลี่ยนสายพาน ขับเคลื่อนของสกูปปี้ไอปี 2019 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะในขั้นตอนของการถอดนั้นปัญหามันอยู่น็อตตรงนี้ตรงกลางตรงนี้นะครับทุกท่านเพราะว่าไอ้น็อตตัวนี้ถ้าหากว่าบล็อกของเราไม่ดีขันเข้าไปมีรูดนี่มันจะถอดยากนะทุกท่านนะอันนี้ก็ให้เพื่อนๆระมัดระวังกันด้วยนิดนึงนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องนี้ก็ไม่มีปัญหาหรอกแค่หยอดน้ำมันเฉยๆกับ ชุดเฟืองสตาร์ทนะครับทุกท่านมันอาจจะฝืดเพราะว่าเราไม่ได้ใช้งานมันนานไม่ได้ใช้งานบ่อยๆมันขึ้นสนิมก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ก็ในเคสนี้ก็ยังคงไม่มีอะไรมากเราก็จะแบ่งเป็น2ตอน2 EP ก็แล้วกันนะ EP นี้ถอด EP หน้าประกอบก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะแต่ในขั้นตอนของการถอดนั้นนะก็ขออนุญาตถ่ายคลิปยาวไปเลยก็แล้วกันเพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆพี่น้องที่เข้ามารับชมเพราะว่า เราพูดตรงๆเลยนะว่า ถ้าหากว่าเราทำคลิปยาวไปเนี่ยนะก็จะมีคอมเมนต์เข้ามาในเชิงลบนั่นแหละนะก็ อาจจะบอกว่ามีแต่น้ำไม่มีเนื้อนะเอาจริงๆนะถ้าหากว่าเราตัดส่วนใดส่วนหนึ่งออกไปในขั้นตอนของการทำงานนะถ้าเราตัดส่วนใดส่วนหนึ่งออกไปปัญหาเกิดเลยเกิดกับใครเกิดกับท่านผู้ชมเองเพราะว่าได้เนื้อหาไปไม่ครบนะเห็นงานถอดแคร้งแบบนี้นะผมอยากให้ทุกท่านได้ดูเป็นแนวทางก็แล้วกันว่าแคร้งคันนี้ไม่ได้ถอดง่ายเหมือนที่คุณคิดมันไม่ได้เอาออกง่ายๆ นะครับทุกท่านนะเพราะว่าในรถแต่ละคันในรถแต่ละพื้นที่เนี่ยทำเหมือนกันแต่ปัญหาหน้างานมันไม่เหมือนกันนะบางพื้นที่อยู่กับน้ำบางพื้นที่ไม่เคยถอดเลยรถไม่เคยถอดเลยก็มีนะ บางคันถอดเข้าถอดออกบ่อยๆมันก็จะเป็นอีกเคสหนึ่งอีกกรณีแบบหนึ่งนะอย่างในเคสนี้นะครับทุกท่านเราทำการคลายน็อตแล้วแต่เราไม่สามารถถอดเอาแข้งออกมาได้เกิดปัญหาขึ้นแล้วนะครับทุกท่านนะปัญหามันเกิดมาจากอะไร ก็ตรงบูชนะที่แคร้งของรถสายพานมันจะมีบูชบังคับนำศูนย์อยู่2ตัว นะถ้าหากว่า เรา นะ ถอดบูช ไม่ออกเนี่ยถอดแข้งไม่ออกก็คือมันติดบูชมันขึ้นสนิมนะครับทุกท่านมันจะต้องมีวิธีการจัดการโดยปกติเราโยกแค่นี้มันก็หลุดออกมาแล้วนะครับทุกท่านนะอันนี้มันออกด้านเดียวอีกด้านหนึ่งมันไม่ออกด้านหน้ามันไม่ออกนะครับทุกท่านนะ ไอตัวฝาดำๆที่มีน็อต3ตัว ตัวฝาดำๆที่มีน็อต3ตัวเพื่อนๆไม่ต้องไปคลายนะตรงนั้นไม่มีไส้กรองนะมันเป็นฝาปิด กันน้ำเข้าเฉยๆนะเป็นฝาปิดกันน้ำเข้าแต่เราล้างมันก็เข้าอยู่ดี <laughs> นะไม่ต้องไปถอดให้เสียเวลานะหกเหลี่ยม3ตัวตรงนั้นนะปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับทุกท่านนะตอนนี้เราก็พยายามที่จะ ทำการ งัดแข้งออกนะโดยที่มันไม่ได้อยู่ในมุมกล้องก็ต้องขออภัยด้วยนะเอาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการงัดเอาแข้งออกก็แล้วกันนะตรงนี้มันจะมีจุดให้เรานะมันจะมีจุดให้เราใช้ เหล็กงัดแต่ในเคสนี้เราจะใช้เหล็กงัดยางวางเป็นลักษณะตัว V เราใช้เหล็กงัดยางวางเป็นลักษณะตัว V ทีนี้เราก็จะทำการบีบเหล็กงัดยางเข้ามันก็จะดันแคร้งออกนะนี่เราใช้สูตรเดียวกันกับการดันลูกสูบเบรก ปั๊มดิสเบรกเข้านะเราก็จะดันแบบนี้นะก็ทำเป็นลักษณะตัว V แล้วก็บีบนะมันก็จะดันแข้งออกมานะครับทุกท่านนะอันนี้ดันแข้งออกมาขนาดดันแล้วนะมันก็ยังออกยากอยู่เนี่ยมันดันออกมาไม่สุดนะสุดท้ายก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะบูทเข้าสนิมนั่นเองนะ ประเด็นต่อมานะครับประเด็นต่อมาที่เรามักจะต้องเจอก็คือ ในตระกูลคลิกที่เราเคยเจอปัญหามาก็คือใช้บล็อกลมถอดน็อตไม่ออก ใช้บล็อกลมถอดน็อตใบพัดไม่ออกนะครับทุกท่านนะ บล็อกลมก็แล้วบล็อกไฟฟ้าก็แล้วถังลมที่ร้านเราก็50 ปอนด์ ถังลมขนาด50 ลิตรตั้งแรงดันลมไว้ที่120 ปอนด์นะถอดน็อตตัวนี้ไม่ออกน็อตชามใบพัดเนี่ยนะ ทีนี้ทำยังไงล่ะในเมื่อถอดไม่ออกก็ต้องยกไปที่ร้านรถยนต์ ยกไปที่ร้านของรถยนต์ทีนี้ใช้บล็อกลมตัวใหญ่ในการถอดนะก็ถังลม200 ลิตรก็แรงดันเขาก็ตั้งไว้เท่าๆกันแหละประมาณ120 บาร์120 ปอนด์ทีนี้หมดลมไป3ถังน็อตตัวนี้ถึงคลายออกได้นะน็อตตัวนี้ถึงคลายออกได้นะทุกท่านนะนี่แหละนะปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่ เราอยากจะนำเสนอให้เตรียมตัวเตรียมใจไว้หน่อยในขั้นตอนของการถอดชามใบพัดนะไม่ว่าจะเป็นของรุ่นไหนค่ายใดก็แล้วแต่ชามใบพัด มักจะมีปัญหาหนึ่งถอดออกมาปั๊บ เกลียวรูดเกลียวเสียออกมาในตระกูลยามาฮ่า 2บูทเราถอดน็อตได้ก็จริงถอดใบพัดออกมาตรงใบพัดเนี่ยมีแหวนรองนอกในนะเหมือนมีโอเลยนะมีแหวนรองตัวในด้วยเหมือนมีโอนะ นี่มีแหวนตัวในด้วยนะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้บูทแกนกลางนะครับตรงนี้มีแหวนนะอย่าลืมนะแหวนด้านหลังชามใบพัดมีนะเหมือนมีโอเลยนะ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือไอ้บูทตัวเนี้ย บูทตรงแกนกลางระหว่างชามเนี่ยบูทที่มันสไลด์ออกสไลด์เข้าตรงนี้ขึ้นสนิมถ้ามันขึ้นสนิมแล้วทีนี้มันถอดไม่ออกเพื่อนๆพอมันถอดไม่ออกเราจะทำยังไง นะครับ ก็ต้องทำการใช้ตัวดูด3ขาดูดออกมา แต่บางคนก็ไม่ได้ดูคลิปจนหมด ไม่ได้ดูคลิปครบทุกตอน ไม่ได้ฟังเราบอกนะเดี๋ยวก็ว่าถอดไม่ออก เดี๋ยวก็ว่าเป็นนั้นเป็นนี้นะครับ ถ้าบูชมันถอดไม่ออกคุณต้องใช้ตัวดูดดูดออกนะครับทุกท่านนะ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวเจอกันขั้นตอนการประกอบ EP ที่ 2 ครับ